นี่ว่าเขาบอก ข้าวเม่ามันจะไปอเมริกาได้ยังไง มันจะไปยังไง ผมบอก ติดลบ20 ติดลบ20เลยครับเพื่อไม่ให้ลาไม่ให้เชื้อราเดินทางเดือนหนึ่งถึงอเมริกา ที่เราตั้งกลุ่มเนี่ยมัน ขายข้าวมันไม่ได้ราคา ปลูกแล้วเรากำหนดราคาเองไม่ได้ เราจะต้องไป ให้พ่อค้าเขาเป็นคนกำหนดราคามันก็อยู่ไม่ได้ นะครับจึงเป็นที่ไปที่มาของการตั้งกลุ่ม ก็มาเลยตั้งกลุ่มมาปลูกข้าวเหนียวแปรรูปเป็นข้าวเม่า ก็ ปี 2544 จัดตั้งกลุ่ม แต่ตอนนั้นไม่ใช้คำว่าวิสาหกิจชุมชนนะ มันเป็นกลุ่มผลิตข้าวเม่า ปี 2544 ตอนนั้นมีสมาชิก ก็จะ32 คน งบกระตุ้นเศรษฐกิจ ตอนนั้นได้มา 360,000 มาก่อตั้งศูนย์ครับโดยมีกศน.เป็นพี่เลี้ยงเขียน ร่างงบประมาณ นะครับมาช่วย 2548 เนี่ย ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน ครับจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนแล้วตอนนี้ก็ เมื่อตอน 2559 หรือ 57 ก็ เราก็ได้รับ เครื่องหมายเลขอย.จะส่งไปสหรัฐอเมริกา แล้วก็บางส่วนก็ขายไปในประเทศแต่กำลังการซื้อของอเมริกาจะดีกว่า ครับ นี่ก็เป็นที่ไปที่มาผมก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนะทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้ เลี้ยงตัวได้นะครับ ก็ดีกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนได้ปลูกข้าวหอมมะลิ ปลูกก็ราคาก็ไม่ค่อยดีปลูกก็ขาดทุนนะว่างั้นนะแต่ตอนนี้พอมาทำตรงนี้แล้วมาแปรรูปตรงนี้แล้วมันก็ ถือว่าก็มีรายได้เข้ามาพอเลี้ยงตัวเองได้นะ ลงมาสนับสนุนลงมาช่วย สอน ทำสบู่ทำนมข้าวเม่านะ เศษที่เราร่อนข้าวเม่าออกเนี่ยเอามาทำเป็นสบู่ฟอกตัว ก็ถือก็ใช้ได้ดีนะได้ดีแต่ไม่ได้ขายแต่ก็ ไว้ใช้ในครัวเรือนตัวเอง มันก็จะลดการใช้จ่ายลงเยอะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเราว่าเราสามารถที่ว่า แปรรูปสินค้าในชุมชนเนี่ย แล้วโด่งดังไปอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าระดับโลกแล้ว ถ้าใครอเมริกาเนี่ยถ้าใครเข้าอเมริกาได้คือว่า ระดับโลก อเมริกาเข้ายากแต่ถ้าเข้าได้แล้วหรูเลย แต่ก่อนนี้ผมไม่มีอย.นะ เขาก็ให้เข้า เพราะสินค้าเรามีคุณภาพแล้วเขาตรวจเลยนะอเมริกาตรวจ พอลงเครื่องปุ๊บนี่เขาจะวนตรวจเลยว่าจะเอากล่องไหนผ่ามาปุ๊บเขาไปตรวจเลยตรวจเราได้ผลวันเดียวรู้เรื่องเลยจะมีแคลเซียมบำรุงสายตา 4% แคลเซียม 8% วิตามินเอบำรุงสายตาอีก 4% ธาตุเหล็กบำรุงเลือดอีก2ฝรั่งบอก very good ส่งมาเลย <laughs> แต่ตอนหลังมานี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะต้องมีอย.ถ้าไม่มีอย.ยากเข้ายากเข้ายากไม่ได้เลยล่ะ เนี่ยตอนนี้ผมส่งเข้าไปเขาดูหมายเลขอย.ทีนี้ก็ตรวจสอบเขามีหมายเลขอย.เขาตรวจสอบรู้แล้วว่าจริงหรือเท็จแต่ก็ว่าหลังเขาก็ยังถึงเขาตรวจสอบได้แต่เขาก็ขี้เกียจตรวจเขาให้เราเนี่ยส่งหลักฐาน ประเทศหลักเลยแต่ประเทศอื่นก็ไปกันบ้างเล็กน้อยอย่างออสเตรเลียอย่างเงี้ยอย่าง แคนาดาอย่างงี้ ก็ไปอยู่ สวิตงี้ก็ไปอยู่แต่ส่วนน้อย คือพวกนี้เขาจะหิ้วขึ้นเครื่องไปกันเอง แต่ที่ถ้าเราส่งกันเป็นทางการนะส่งลงเรือนี่จะเป็นที่สหรัฐอเมริกาผมก็อยากจะขอบคุณ ครูฉิงนะเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันจนให้ผมนี่ตั้งกลุ่มได้ แล้วก็เขียนงบประมาณช่วย ให้การสนับสนุนเราอ่ะผมจะต้องมาลงทั้งหมดเลย มันภาพจะชัดเจนเพราะว่า คนที่มีอุปการะคุณเนี่ยควรจะเอามาขึ้นป้ายไว้ เพื่อให้แสดงว่า เขาได้ลงมาช่วยเราจริงๆ